และนี่คือ สาม พฤติกรรมที่ทำให้คุณเจ๊งหุ้น ถ้าคุณมี สาม พฤติกรรมนี้ แล้วคุณเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้น มีโอกาสสูงมากที่คุณจะเจ๊งจากการลงทุนหุ้น เพราะ สาม พฤติกรรมนี้มันเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่าความโลภแฝง และความโลภแฝงที่หนึ่งก็คือการซื้อหุ้น เพราะคิดว่ามันจะขึ้นต่อจริงๆก็ไม่แปลกนะคะ อ้อมเองก็เป็นเวลาที่เราซื้อหุ้นเนี่ย เราก็ต้องมีความหวังใช่ไหมว่ามันจะต้องขึ้นต่อ ไม่งั้นเราก็คงไม่อยากจะซื้อ แต่เบื้องหลังของการที่คุณตัดสินใจซื้อหุ้น คุณจะต้องตัดสินใจบนการปราศจากความโลภ นั่นคือคุณต้องมีเหตุผล มีข้อมูลที่จะมา support ว่าทำไมคุณถึงเลือกซื้อหุ้นตัวนี้ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่าราคาหุ้นมันกำลังขึ้นอยู่ แล้วคุณก็คิดมโนไปว่า เอ้ยซื้อตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันก็คงขึ้นต่อเอง อย่างเงี้ยคุณกำลังมีความโลภแฝงอยู่ แล้วพฤติกรรมที่สองค่ะก็คือการซื้อหุ้น เพราะคิดว่าราคามันลงมาต่ำสุดแล้ว เราก็อยากได้หุ้นในราคาที่มันถูกและราคาที่มันต่ำใช่ไหมคะ แต่คุณอาจจะเอาราคาที่มันต่ำเนี่ยไปเปรียบเทียบกับราคาเก่าที่มันเคยสูงในอดีต ซึ่งคุณอาจจะโดนหลอกด้วยตัวเลข บางครั้งราคาหุ้นที่มันลงมาต่ำ คุณจะต้องวิเคราะห์หรือคิดว่าไอ้ที่ราคามันลงมาต่ำเนี่ย เพราะว่าธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ธุรกิจมันกำลังแย่หรือเปล่า ไม่ใช่คิดเอาเองว่าราคามันต่ำเดี๋ยวมันก็ขึ้น แสดงว่าอันนี้คุณก็กำลังมีความโลภแฝงอยู่ค่ะ และพฤติกรรมที่สามก็คือการซื้อหุ้นเพราะคิดว่าจะรวยเร็ว บางคนเข้ามาลงทุนในหุ้น เพราะคิดว่าจะรวยข้ามคืน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณจะต้องให้เวลาในการที่จะให้บริษัทที่คุณลงทุนนั้นมันพิสูจน์ผลงาน การที่ลงทุนในหุ้นก็เหมือนกับการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของกิจการ มันไม่ได้มีทางลัดที่จะรวยได้เร็ว แต่บางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วถูกจังหวะพอดี ซื้อปุ๊บอาจจะรอไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่เดือน ราคาหุ้นมันก็ขึ้นแล้ว ทำให้บางคนติดนิสัยที่ว่าซื้อหุ้นเนี่ยจะต้องรีบรวยเร็ว ซึ่งในความเป็นจริงคุณจะต้องให้เวลากับการลงทุนด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็น สาม พฤติกรรมที่คุณจะต้องระวังเพื่อไม่ให้มีความโลภแฝงและทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจผิดพลาด ถ้าคุณชอบคลิปสาระดีๆ ทางการเงิน การสร้างรายได้ และการลงทุน คุณสามารถติดตามได้ที่เพจ KruAom สอนลงทุนสร้าง Passive Income สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ